หลังจากที่กุนเสียชีวิต ตาหยีผู้เป็นลูก ก็ได้ขึ้นมารับหน้าที่แทนพ่อ ตาหยีได้ร่วมมือกับเผ่ากงกงและเผ่าอื่นๆ ในการช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ซึ่งเขาเห็นว่าวิธีการของพ่อที่ใช้วิธีการปิดกั้นทางน้ำนั้นไม่ได้ผล จึงหาวิธีการอื่น โดยการระบายน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ โดยการขุดลอกแม่น้ำเพื่อที่จะเบี่ยงน้ำออกให้ไหลลงสู่ทะเล ซึ่งในการขุดลอกแม่น้ำของเขา หลังการวางแผน ต้าหยูตัดสินใจเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อสำรวจภูมิประเทศ สำรวจช่องทางการไหลของแม่น้ำที่จะเบี่ยงให้น้ำไหลลงสู่ทะเลได้ เขาได้นำผู้ช่วยจำนวนมาก เดินทางไปยังรัฐต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม และทำเครื่องหมายเอาไว้ จากนั้นต้าหยี่ก็เริ่มทำการขุดลอกแม่น้ำ โดยเริ่มจากจุดที่มีน้ำท่วมรุนแรงที่สุด ต้าหยี่ทำงานอย่างหนัก ไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะกลับไปหาครอบครัว และหลังผ่านวันเวลาที่ยากลำบากในการขุดลอกคูคลอง เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกว่า 13 ปี ในที่สุด ต้าหยี่ก็สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้สำเร็จ นั่นจึงทำให้ผู้คนสามารถกลับมาดำรงชีวิตและทำงานได้อย่างสันติและสงบสุขอีกครั้ง จากผลงานคุณงานความดีของต้าหยี่ทำให้เขาได้รับการสถาปนาเป็นราชทายาทโดยกษัตริย์ส่วน และกลายเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์ชาที่ถูกเรียกว่าชาหยี่ตามประวัติศาสตร์จีนครับ พอบ้านเมืองเกิดความสงบสุขมากขึ้น ประชาชนสามารถทำมาหากินง่ายขึ้น รูปแบบการใช้ชีวิตก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบสังคมเมือง ที่ทำให้แต่ละเผ่าเริ่มเข้าหากันและสามัคคีกัน จนทำให้ราชวงศ์เซี่ยเกิดและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้แล้ว ถึงแม้เผ่าต่างๆ จะเริ่มสามัคคีกัน แต่ก็ยังคงมีเผ่าที่ยังไม่เห็นด้วย หนึ่งในนั้นก็คือเผ่าซางเหมียว ที่เกิดปัญหาและทำสงครามกับราชวงศ์เซี่ยอยู่บ่อยๆ ที่สุดท้ายซางเหมียวก็ถูกต้าหยู่ตีพ่าย และขับไล่ไปอยู่แถบแม่น้ำตังเจียงและลุ่มแม่น้ำฮ่างสุย ในการเอาชนะเผ่าซางเหมียวนั้น ยิ่งทำให้เผ่าชานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และจากที่ได้เล่าไปตอนต้นคลิปนะครับว่า ในการสืบทอดอำนาจในสมัยก่อนนั้น จะเลือกจากคนที่มีความสามารถ เพราะอย่างในยุคสามกษัตริย์ ที่กษัตริย์เหยาได้สละราชสมบัติให้กับกษัตริย์ส่วน ซึ่งต่อมากษัตริย์ส่วนก็ได้สละราชสมบัติให้กับต้าหยีผู้ที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ ซึ่งในการสละราชสมบัตินี้ก็จะมีการจัดประชุมที่เขาถูซาน เพื่อรวบรวมเผ่าต่างๆ ในการเฟ้นหาคนที่มีความสามารถขึ้นมารับตำแหน่งแทน ในรัชสมัยของพระเจ้าต้าหยีในการประชุมนี้เขาได้เลือกให้คนที่ชื่อว่าเกาเถาเป็นคนที่สืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากเขา เพราะเป็นคนที่มีความเก่งเรื่องการปกครองและกฎหมาย และยังเป็นการให้ความเคารพต่อระบบการสละราชสมบัติแบบดั้งเดิมที่เคยสืบทอดกันมา